สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะเอ่อพอดีป้าตุ๊เอ่อได้ภาพ ของน้องเขามานะคะป้าตุ๊ก็เลยอยากเอามาเอ่อบอกเล่าให้ฟังนะคะค่ะในภาพนี้นะคะในภาพนี้นะคะน้องเขาเป็นเอ่อโรคสะเก็ดเงินนะคะโรคสะเก็ดเงิน ตอนนี้ เอ่อโรคสะเก็ดเงินนี่ก็เกิดจากเอ่อ การอักเสบภายในร่างกายของเรานะคะค่ะเกิดการอักเสบก็จะเนื่องด้วยการอักเสบมันก็จะเนื่องด้วยปัจจัยหลายหลากหลายอย่าง นะคะ อย่างที่ป้าตุ๊บอกถ้าร่างกายของเราปรับสมดุลร่างกายได้ นะคะค่ะ เราก็จะปลอดโรคนะคะสมดุลร่างกายของน้องเขาอาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นด้วยเเรื่องการกินนะคะการรับประทานอาหาร การการนอนการพักผ่อน หรือภาวะอารมณ์นะคะความเครียดนะคะ นะคะพอดีภาพนี้ป้าตุ๊ ได้รับมาก็อยากเอามาบอกเล่านะคะ ค่ะ แล้วก็กรรมพันธุ์นะคะก็ มีส่วนนะคะในโรคสะเก็ดเงินนี้นะคะค่ะอันนี้ ทางสมาชิกท่านหนึ่งท่านได้ให้น้องเขาดื่ม นะคะดื่มน้ำเมอริสเข้าไปนะคะน้องเขาดื่มได้เป็นลังลังกว่าๆตอนนี้เข้าลังที่สองนะคะค่ะ ก็คือ ผิวหนัง แผลต่างๆก็ ล่อนตกสะเก็ดหลุดออกหมดนะคะ ก็ เซลล์เนาะ pH เก้าจุดห้า เนาะเออมัน ดูดซึมอย่างรวดเร็วนะคะมันก็เลยออกฤทธิ์เร็ว นะคะค่ะก็ ทำให้แผลของน้องไปฟื้นฟูนะคะไปฟื้นฟูทำให้แผลของน้องหลุดออกนะเออหลุดออกเป็นตกสะเก็ดออกหมดนะคะค่ะจริงๆถ้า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 เพิ่เอ่อดูจังดู จริงๆชัดๆก็จะยังมีเอ่อ จุดด่างดำของแผลอยู่นะคะแต่ว่าในภาพนี้มันจะมองไม่ชัดนะคะแต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เออสุดยอดแล้วค่ะนะคะได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะน้องเขาก็จะดื่มต่อไปเรื่อยๆค่ะยังไงก็เดี๋ยวข้อมูลอะไรมาป้าตุ๊ก็จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะค่ะ อ่านะคะอ่ะงั้นอ่ะ แค่นี้นะคะ